ง่ำอร่อยไหม
อืม
อร่อยปะ
นุ่มกรอบ
นุ่มกรอบแต่ใส่หน้าแสดงว่าไม่อร่อยเอาเราอยู่ที่ไหนบอกก่อน
ตลาดละสีเลยล่ะ
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ศิริราช
ไม่ใช่เราอยู่ที่ท่าราชวงศ์เราจะไปไหนกัน เราจะไปไหน
ไปศิริราช
เรือมาแล้วอู๊ดเรือมาแล้ว เรือมาแล้วเรือมาแล้ว เดินระวังระวังนะ เรือกำลังมาแล้วเฮ้ยเหมือนนักท่องเที่ยวเลยอ่ะ เฮ้ยเรือโคตรหรูเลย นี่ไง tour boat ไง
bye bye
ไม่ bye bye เราจะขึ้นแล้ว
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat.
เป็นไงสนุกไหม
ลงก็ลงอ่ะ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
เย้กระโดดได้ไม่ปลิวไปไหน
ตัวหนูหนักไงมันถึงไม่ไปไหนอะ ต้นน้ำลอดใต้สะพานแล้ว เอามือจับถึงไหมเอามือจับถึงไหม อันนี้สะพานพุทธยอดฟ้า
เธอมีมากมายเธอไปดูได้ที่ใต้สะพานแล้วจะเข้าใจ
เอาแล้วถึงท่าเราแล้วเราจะต้องลงแล้วไป ไปลง อ่ะไปแล้ว สนุกมากสนุกมากได้ลงเรือเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ตลาดวังหลัง ของกินเยอะมาก น่ากินทุกอย่าง ของกินเยอะมาก
แม่ค้าแม่ขายสนใจก็แต่เรื่องแบง ลูกค้า ลูก
อะไรอ่ะนั่นคืออะไร
ชาไทย
นี่เราจะไปไหนต่อ
ไม่รู้สิ
เราจะเดินซื้อของไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนกว่าท้องจะแตกไหนเจ้าไหนเจ้าไหน
เอ้า เอาไอซิ่ง
ไอซิ่งโอเคอ่ะโอเคอันหนึ่งไอซิ่ง หนึ่งลูกเกดเอาแบบเจ้านี้ทำสดเลยขายดีมากคนเพียบ
ดีหรือว่าอิ่มแล้ว
แต่ละกิน ถ้าไม่อิ่มเนี่ย ซื้อแหลกแน่
นี่ขนาดว่าอิ่มนะเราเดินถือกัน
นี่อร่อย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  ตอนนี้เราจะกลับไปที่ไหน
ที่ปาร์คแลนด์บางนาโกโมสามห้าเอ็ด
บอกที่อยู่ที่บ้านหมดเลยเหรอ
ตัดฉากนั้นออกเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เราจะเดินไปที่ท่าน้ำ
จะกลับไปที่เรือแล้ว
จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปโผล่ที่เรือ
อ๋อเดี๋ยวไปโผล่ที่เรือโอเค โอ้โหนี่ดูของที่ซื้อดูของที่ซื้อนี่
ยังไม่รวมมืออุ๊ดอีกอ่ะ
ของที่
จะยกขึ้นเรือทันเหรอป้า
ตอนนี้เรากำลังรอเรือเพื่อขึ้นเรือกลับบ้าน
เดี๋ยวไปเจอกันที่เรือ
อ๋อเดี๋ยวเจอที่เรือบ๊ายบายโอเค อ่ะเปิดมาอ้าวอยู่ที่เดิม เดินไปเดินไปเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวถ้าพิการเข้าโรงพยาบาลนะ
อย่ามาเป็ดมันเดินไปมองแล้วไม่น่าดูเลยจำไว้เถิดเพื่อนเอ้ยเอ้ยจงอย่าเดินให้เหมือนเป็ดจงอย่าเดินให้เหมือนเป็ด
อันนี้ขี่ไม่ใช่ขี่ม้าอะไรขี่ช้างว่ะขี่ช้างจับตั๊กแตนจะขึ้นเรือใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปเจอที่เรือ
หลังจากกินเสร็จแล้วเอาไปเจอที่เรือเอาเร็ว อ่าเปิดดูซิปุ๊บ อ่าอยู่ที่เดิมอีกแล้ว หนึ่งสองสาม อ่าตอนนี้เราขึ้นเรือแล้ว
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
เฮ้ยทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ห้องน้ำเหรอ
ส่วนตัว
ห้องน้ำส่วนตัว
ไม่มีอะไรต้องเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง